ตอนนี้เนี่ยเป็นการสอบระดับชาติแล้วหมายความว่าผู้ที่มาสอบในวันนี้จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับจะเป็นการที่ขึ้นรับโล่เกียรติยศระดับชาติวันที่จะถึงนี้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆนะครับที่มามีความร้ายอยากจะมารับการก้าวหน้าตอนนี้อยู่ตรงไหน รีบไปลงทะเบียน
ที่
นะครับที่บริเวณห้องแก้วสารพัดนึกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยจุดลงทะเบียนของการสอบเปิดเรียบร้อยแล้ว
กระบอกน้ำด้วย
กระบอกน้ำได้หรือยัง
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้คุณครูไปลงทะเบียนให้อยู่
อ๋อ
นะครับก็
แต่ครูไม่น่าละน้องไม่ไปไหนเพราะรอลงทะเบียนอยู่
รอคุณครูไปลงทะเบียนนะครับก็วันนี้นะครับที่ได้แน่ๆเลยนะครับหลังจากที่ลงทะเบียนแล้วนะครับเด็กหญิงพิชาของเราจะได้กระบอกน้ำนี่หน้าตาแบบนี้
โอเคเข้าใจ จ้ะ ไหน อ๋อ เอาไว้ทำอะไรอะคะ
กระบอกน้ำ
เอาไปเติมน้ำตามจุดต่างๆ ตามแต่ละคอมเพล็กซ์
ถูกต้องนะครับการเขาเรียกว่าการใช้งานของกระบอกน้ำของเรานะครับสามารถใช้ในการเติมนิดนึงมานั่งตรงนี้เนี่ยไปดูนิทรรศการมาหรือยัง
อ๋อ เอ้า
โอ้
ชะเอยแท้หนอ
น้องบอกว่าพี่คะเมื่อไหร่จะปล่อยหนูไปดูนิทรรศการสักที
อันนี้เขาบังคับให้นั่งหรือเปล่าคะไม่ยอมไปไหนเนี่ย
ข้อสามคือไม่ประพฤติผิดในกามข้อสี่ไม่พูดเท็จคำหยาบส่อเสียดหรือเพ้อเจ้อและข้อห้าไม่ดื่มน้ำเมาและไม่เสพยาเสพติด ทั้งห้าข้อนี้เรียกว่า ศีลห้าเอ้าอ่านพร้อมกันข้อหนึ่ง ข้อสอง
ไหน ไหน อันไหน
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
พระธงภาคเหนือ พระธงภาคกลาง พระธงภาคใต้ พระธงภาคอีสานครับ เข้าสู่พื้นที่ลานธรรมนะครับ เพื่อประกอบพิธีกรรม อันศักดิ์สิทธิ์ต่อไป ไหว้พระไปด้วยเดิน